ไปมาร่วมแข่งขันจุดสวยจุดถวาย
พงษ์เจริญ
ล่าเงินเดิมพันหน้าฐานขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำกันได้หลายๆด้วยเถิดด้วยเถิดละกา ด้วยเถิด กะทิร้อยฟ้าเป็นผู้มอบโชค ทั้งไห่พรทั้งนับ ตลอดจนฮอดพื้นนะครับที่ร้อยฟ้าเนื่องจากบั้งไฟมันมีมาจากเมืองร้อยเกิน
ขึ้นสูงสูง ลงซาซา โตใกล้ๆได้หลายๆไว้ที่นั่น พงเจริญจงโชคดี3 2 1ไป
เบิดค่าโค้งเลยพ่อใหญ่แด ไล่น้ำเพิ่นไป500นี่จะเป็นเบิดค่าบาท
มันตื่นเครื่องบิน
ที่26สิบไหน
25 55
25ครับ กับท่านทีมงานกา ตามที่เห็นนะครับ สปีดโตเร็วกับรุนแรงไป ลำยอดสิได้มากในสมัยนั้นโปรดติดตาม ที่บรรยาย
องศา แต่งตัวแบบนี้ครับพ่อได้รุ่นครับ โอ้คือเป็นทรงที่ดันๆเนาะ อยากดันๆเด้อพงเด้อ เผาแล้วดันเผาแล้วดัน หัวไฟยังบ่เปิดนะครับ น้ำหนักอยู่หัว ด้านซ้ายของ ควัน หัวเอียงหลายนะครับหัวเอียงหลายเพราะว่าบางหัวบ่ออกนะครับ อยู่ในกลุ่มควันครับ กำลังได้ลอยกับ10 แต้มนะครับ เป็นรอง ในกลุ่มควันตลอดนะครับ เดี๋ยวรถกลุ่มควันออกมาพี่น้องก็จะได้เห็นนะครับเพราะว่าอยู่บ่ไกลนะครับ เรามันมารอรถคงเลย มองคุ้มควันบุ่มๆครับหางกำลังสิลงมาทางด้านขวาครับ กำลังได้155
ก็เป็นไฟที่ไต่เลข300หลายนะครับแค่หลายน้ำนะครับ
ไม่ไหวหนักเลย
ครับผม
รอฟังเลขสุดท้ายครับ ต่อฟังเลขสุดท้ายครับกำลังได้190นะครับ จากหันลงมาอีก เบิ่งเลข200เครื่องๆนะครับ กำลังเข้ามาหากลุ่มควันดำๆบวกไปกระดับปื้อๆอยู่นั่น เดือมผ้า บุญกุ้งต่ำลงมาแล้ว ใจซอยมือต่อๆไปบังต่อๆไปครับสำหรับทีมงานของพงษ์เจริญครับ
เออ
ทำเวลาอยู่กลางอากาศครับ ตามลงมา ตื้อ235
235
มาแล้วครับตีบวน